นะผมบอกว่าเป็นพระ นี่ สมเด็จพิมพ์พระประธาน อย่างนี้ก็มีฐานแซมเหมือนกันนะคุณไม่เรียกฐานแซมล่ะ อันนี้พับสมเด็จโตครับ
พี่มานะต้องเข้าแล้วพี่สุภาพบุรุษบอกอยากได้หลวงพ่อมุ้ย ได้พี่สักครู่
โอ้โหนี่ฮะก็บอกว่าเนื้อพระสมเด็จอะแฟนเพจรายการผมดูเป็นหมดอะ ผมจะต้องกราบเรียนแบบนี้เลยครับว่า องค์นี้เนื้อนี้ถ้าไปอยู่ในพิมพ์ใหญ่
อืม
ที่ เขาบอกองค์ละ20 ล้านอะก็คือแท้เหมือนกัน นี่เขาเรียกว่าเนื้อที่เข้าใจง่าย เนื้อที่จ่ายตังค์กันแพง
พี่อำพลบอกสมเด็จขอยืนยัน
เอาแบบเข้าใจง่ายไปเลย ถ้าใครจะเก็บ นี่ พระสมเด็จโตพรหมรังสีให้ครบทุกพิมพ์ นี่ แล้วพิมพ์แบบเนี้ยไม่มีเก๊ด้วย
พี่ทวีมาแน่ๆจะสู้พี่กัปตันได้หรือเปล่าคิดถึงพี่ทวีเลยครับฉันชอบสมเด็จถึงยุคเก่า โอเค
ครับพี่จะเรียกพิมพ์อะไรก็ได้ผมเรียกว่าเนี่ยหมอนี่คือพระสมเด็จโต นะครับ ผมมีบางอาจไปตั้งพิมพ์ให้ท่าน นะผมบอกว่าเป็นพระ นี่ สมเด็จพิมพ์พระประธาน อย่างนี้ก็มีฐานแซมเหมือนกันนะคุณไม่เรียกฐานแซมล่ะ อันนี้พับสมเด็จโตครับ
พี่มานะต้องเข้าแล้วพี่สุภาพบุรุษบอกอยากได้หลวงพ่อมุ้ย ได้พี่สักครู่
โอ้โหนี่ฮะก็บอกว่าเนื้อพระสมเด็จอะแฟนเพจรายการผมดูเป็นหมดอะ ดูง่าย2 นาที แล้วองค์เนี้ยทาชาติแล้วแปะทอง
ใช่
การที่ต้องเอาชาติมาลงเอาทองมาลงนี่คือต้องทำให้คนพิเศษ
อืม
หรือวาระพิเศษ
ใช่
นี่ฮะ ซึ่งแน่นอนครับพระพิมพ์นี้ นะ เอกลักษณ์พิมพ์
ใช่
อกใหญ่เสียนกลม เห็นไหมก็เหมือนที่เขาเอามาเรียกว่าพิมพ์ไกเซอร์
ใช่
แต่คุณจะเรียกแล้วแต่ผมไม่เรียกผมบอกเรียกนี่คือพระ พิมพ์พระประธานสมเด็จโตพรหมรังสี นี่อก ใหญ่เสียนใหญ่ นะครับ วัดระฆัง100 ปียังนิยมพิมพ์เสียนโตเลย
ใช่
นะครับ ผมไม่รู้นะว่าผมจะมี พระสมเด็จ โตพรหมรังสีถึงยุคมาให้แฟนเพจ นะฮะไปได้อีกนานแค่ไหน แต่ถ้าตามคำทำนายเป็นจริงผมก็ให้ นะครับถ้าเกิดว่าได้ผ่านมือมา ความเก่าสูตรเนื้อถ้าคุณได้ส่อง ซึ้งตึงใจ สมเด็จจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปยากเพราะเราไม่เคยเห็นของแท้ นะครับแล้วแบบนี้คุณไม่ต้องไปเสียเป็นล้านล้าน ไม่ต้องไปเสีย5 ล้าน10 ล้าน
ใช่
ได้แขวนพระสมเด็จโตแล้วมั่นใจสบายใจคือพิมพ์แปลกๆคือไม่มีคนทำเก๊
50,000แล้วนะครับตอนนี้
ให้คุณใส่มามันก็ยังถูกเกินไปกับคำว่าพระสมเด็จโต
มา 55,000แล้วนะครับ
ใช่นี่พระเครื่องสมเด็จโตพรหมรังสีราคาที่คุณใส่อยู่นี่ยังซื้อพระย้อนยุคไม่ได้เลย เสียดายตังค์ไม่ได้พระ นะครับ เพราะวันหนึ่งถ้าผมหมดจากพระตรงนี้ไปแล้ว คนเล่นพระสมเด็จกันเป็นดูกันเป็นกล้าซื้อกันแล้ว ราคาพระสมเด็จที่คุณจะต้องจ่ายในอนาคตก็คือหลักหลายหลายแสน
พี่วีระมา 60,000แล้วนะครับ
ครับตัดสินที่เนื้อครับใช่ครับพี่สมุดเขียวปากน้ำเงิน ยังไม่ได้ 10% ของพระ ของพุทธคุณสมเด็จโตพรหมรังสี ทำไมคนจึงเอาเงินเป็น10 ล้านซื้อพระสมเด็จ
ใช่นี่แหละ
เพราะเมื่อเขาได้แขวนแล้วเนี่ย บุญบารมีที่เขาจะได้รับ ถูกไหมครับ
ถูก
มันมากกว่าเงินที่เขาเช่าพระไปแล้วเช่าพระแบบนี้ไม่ได้เอาเงินโยนทิ้งน้ำ
มา 63,000แล้วนะครับ
สมเด็จ 60,000 กว่าบาทคุณยังซื้อว่าราคา100 ปีเสียนโตไม่ได้เลยนี่ราคาพระเบญจภาคีแต่
ใช่
ตัวเลขที่ใส่อยู่ตอนนี้ โอ้พี่แซมสนุปปี้ไปอยู่อเมริกา
โอ้โห ปิดแล้วนะครับ
ไปอยู่อเมริกากับพี่แซมสนุปปี้
100เดียวเป็นเทศดีโอ้โห ปิดที่พี่แซมสนุปปี้นะครับ 64,100 บาท เหลือจะเชื่อ
ผมนึกถึงพี่ปีเตอร์พี่ไทยเยนเลย ทำพี่มานะผมแห้วไปเลย
โอ้โห
โอ้พี่แซม แล้วผมบอกเลยนะทำไม อินโดจีนเล่นเสียนโต ทำไม วัดระฆังเล่นเสียนโต ถ่ายรูปชัดๆนะทุกองค์ถ่ายรูปให้พี่ด้วย นี่คือเนื้อที่เข้าใจง่ายครับ
ปีเตอร์เราสร้างบ้านใหม่ก่อนแป๊บครับ
พี่แซมฝากความคิดถึงถึงท่านถึงพี่ปีเตอร์ด้วยคิดถึงพี่แซมเสมอเช่นกันครับ
วัดอนงพี่ธีรวัฒน์พี่พนมบอกผมนี่รอเมกสิทธิ์เลย
โชว์ก่อน นี่แหนบโสธรลงยา ซึ่งต้องบอกครับว่าอันเนี้ยเขาแจกกรรมการจริงๆนะ ถ้าเขามีแหนบให้เหน็บที่เสื้อเห็นไหม
ใช่
ซึ่งการสั่งทำแบบนี้ต้นทุนสูง เขาทำไม่เฉพาะคนสำคัญ แหนบลงยาหลวงพ่อโสธร โหถ้าเป็นหลวงพ่อโสธรตระกูลลงยานี่ไม่ต้องพูดถึง นี่ หลวงตาพันโอ้โหองค์นี้จัดจี้จัด จัดจ้าน นี่พระที่เอาเนื้อบางขุนพรหมมาผสมเยอะที่สุดก็คือสมเด็จหลวงตาพัน เมกสิทธิ์ยังพี่พนมไพรใจเย็นเอาสมเด็จหลวงตาพันเนื้อจัดๆแบบนี้
โหเนื้อ
เนื้ออร่อยหอกไหม
อร่อยพี่ กี่นาทีครับ
อร่อยจริงๆนะเอานาทีเดียวพอ
หนึ่งนาทีเปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก 2,000 บาท
โอ้แต่เนื้อพอหลวงตาพันเนื้อเจ็บๆจัดๆแบบนี้นะ เนี่ยคือพระสมเด็จที่เอาผงของบางขุนพรหมที่แตกกุตำใส่เยอะที่สุด เก็บให้ครบคอลเลกชันพระสายสมเด็จโตคุณก็สุดยอดแล้วแต่องค์นี้เนื้อเจ็บจริง ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเนื้อ จี๊ดโดนใจ
มา 7,500 บาทแล้วนะครับ
แหมหลักพันกันเลยเหรอจ๊ะ นี่เนื้อเจ็บจี๊ดโดนใจ
ชอบเลยพี่เนื้อนี้ เข้มข้น
เป็นไงเพื่อนๆ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ มา 8,200 ที่พี่ธีระ
เห็นราคาแล้ว โอ้โหครับหลวงตาพันตรงนี้ผู้ที่ได้ครอบครองคือ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ต่อพี่ชัยนะครับ 8,500 บาท
ราคาหน้านอนพี่กิตบอกนะหน้านอนนะพี่กิตนะ อ่ะโอเค จัดรายการกันแบบ รักกันรักกันเนี่ยอยู่ได้แต่เอาพระหลักๆแบ่งปันไม่ได้ นี่ อันนี้เป็น ยอดธงอยุธยา นี่เนื้อเงินต้องบอกนะครับว่าพระโบราณน่ะ ถ้าทำจากเนื้อเงินน่ะ คือค่านิยมสูง เพราะว่าเนื้อเงินในอดีตเป็นของที่มีค่ามาก นี่ครับแล้วการที่ได้บูชาพระ ยุคโบราณ ที่เป็นเนื้อเงินเนี่ย ก็เป็นสิริมงคลต่อผู้บูชา อย่างมากเช่นกัน นะครับนี่มาวันนี้ใครอยากได้อะไร พี่กัปตันทวรอยู่ไหม เพราะอะไรรู้ไหมนี่ เมื่อวานเนี่ยผมให้สมเด็จ ที่มีพิมพ์พระหลายๆองค์อยู่เห็นป่ะ
โอ้โห โอ้โหเนื้อ
เนี่ยเนื้อเดียวกับ องค์นี้เลย
อื้อหือ
เนื้อเดียวเลย แล้วสังเกตไหมพระ เนื้อเนี้ย จะเป็นพิมพ์แปลกๆพระเนื้อนี้จะเป็นพิมพ์แปลกๆครับ นี่พระเนื้อนี้จะเป็นพิมพ์แปลกๆโอ้โหครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่า องค์นี้นี่เนี่ยแล้วพระพิมพ์เนี้ยมักจะเป็นเนื้อแปลกๆด้วยนะ
ใช่
แล้วเป็นเนื้อที่ เก่ากว่า85
อื้อหือ
แล้วแน่นอนครับพิมพ์แบบนี้ไม่มีใครทำเก๊แน่นอน
ทันอยู่ ใช่
มีม่าน ต้องสมโพธิอะไรสักอย่างอะนะ
ใช่ใช่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชั้นด้วย
โอ้โห
ใช่เป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ที่บอกเล่าจะบอกเล่าของพระพุทธองค์หรือบอกเล่า เหตุการณ์สำคัญในวัดระฆัง เป็นที่น่าเสียดายมากนะถ้าวันนี้พี่กัปตันทวรไม่อยู่ อ่ะแต่มีคนอยากได้ถือว่าพระเลือกเจ้าของแล้วกันรายการนี้2 นาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาท
แล้วแบบนี้คือเนื้อถึงยุคแบบ
โอ้โห
เฮ้ย คนที่มีพระสมเด็จเนี่ยนะ เขาต้อง ถ้าถามผมอะเขาต้องทำบุญมา
มา 10,000 แล้วนะครับ
โหนี่ถ้าพี่กัปตันไม่อยู่นี่ใครได้ไปนี่ถือว่าถ้ามาดูย้อนหลังต้องคิดถึงเลยนะครับ
มาแล้วครับพี่กัปตัน
เนื้อดูง่ายสบายตา
อยู่ที่ 15,000 บาทพี่กัปตัน 1,000 ไม่ทันนะครับ โอ้โห พี่สนันบอกยอดธง
เอาละครับเพื่อนๆ เฮ้ย เนี่ยแล้วพิมพ์แบบนี้ไม่มีเก๊ด้วยแบบนี้เป็นพระ1 ใน 164พิมพ์
ใช่
แล้วทำขึ้นมาคุณดูลักษณะของฐาน อกล่องเห็นไหม แล้วฐานเนี่ยเห็นไหม ชั้น มีม่าน มีรัศมี ที่องค์พระ ต้องเป็นพระพุทธสำคัญของวัดระฆัง
อยู่ที่ 23,000 แล้วนะครับตอนนี้ที่พี่วัดวัฒนา
23,000
ใช่
พระแบบนี้ จะเป็นพระที่เข้าใจง่าย ในการสะสมเล่นหาในอนาคตสำหรับคนที่จะหาสมเด็จแขวนคอคือไม่มีเก๊ เปรียบเทียบเนื้อหากับองค์เป็น10 ล้านได้สบายสบาย
มา 25,000 แล้วนะครับ
คุณมีแบบนี้คุณก็จะไม่กลัวที่จะโดน นะฮะพระวัดระฆัง นะฮะเก๊อีกต่อไป
อยู่ที่พี่นะแขกสมพรชัยนะครับพี่กัปตันมา 25,100
โหองค์นี้ ที่ผมอยากให้ไปอยู่กับพี่กัปตันเพราะ เป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่
กับพิมพ์ที่มีพระ เล็กๆ9 องค์เมื่อวาน ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับแอดมิน
26,500นะครับ 26,500
ที่ใคร
พี่กัปตันครับปิดแล้วนะครับปิดที่พี่กัปตันทวรนะครับราคาแรกเลยแล้วกัน 26,200 นะครับพี่ นักแขกใส่มา 26,000 ไม่ทันพี่บัญชา 25,000 ไม่ทันนะครับ
ใช่ 26,200
ใช่ครับถูกต้องนะครับ ปิดที่พี่กัปตันทวรนะครับ 26,200 บาท
ปิดท้ายคืนนี้ โอ้พี่กัปตันมา โอ้ต้องบอกครับว่าเหมือนพระเลือกคนนะ
ใช่
แล้วท่านจะไปอยู่ด้วยกันยอดธงอยุธยาเนื้อเงิน ย้ำนะครับ เนื้อเงิน พระโบราณอายุ 400-500 ปีวัตถุโบราณที่เป็นเนื้อเงิน ประเมินค่าไม่ได้ อนุภาพความศักดิ์สิทธิ์หรือสีเสกพราหมณ์เสกพี่ประธานบอกว่าแทงอยู่
ยังอยู่
ปิดท้ายคืนนี้ ต้องบอกครับว่า วงการพระเครื่องกำเนิดขึ้นแล้วก็ที่เขาเล่นหากันมาก็คือพระที่มีความเป็นวัตถุโบราณ
ใช่
ยิ่งเก่ายิ่งแพง ยอดธงอยุธยาย้ำเนื้อเงิน พระชัยเนื้อเงิน เนื้อเงินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ พระสมัยนี้พระเกจิใหม่ๆกิ่งเนื้อเงินยังแพงเลยเห็นปะ
ใช่
เนื้อเงินเนี่ยวัตถุโบราณที่เป็นเนื้อเงินเนี่ยมีค่ามากกว่าสำริดเงิน
ใช่
มีค่ามากกว่าเป็นรองแค่ทองคำมาเอาง่ายๆ
มาแล้วครับ 8,000 บาทพี่สนั่นมา 15,000
นะครับเป็นรองแค่ทองคำ นะครับ
มา 20,000 แล้วนะครับพี่มีน
ต้องบอกว่า ไม่ได้มีให้เช่ากันบ่อยๆไม่ได้มีให้ครอบครองกันบ่อยๆถือว่าเป็นพระชัยที่ต้องเรียกว่าถ้ามีฐานทองคำหรือเกศทองคำนิดเดียว 2-3 แสนเลย หมดจากประเทศไปแล้วเพราะอะไรไปอยู่กับเศรษฐีหมดแล้ว ใครได้ครอบครองหรือบูชาพระเหล่านี้ไว้ติดตัวติดกายแล้วชนะทุกสิ่งอย่าง
มา 28,500 พี่มานะมา 30,000 ครับ
พี่มานะเก็บสมเด็จแต่ยังว่าถ้าเป็นของแบบนี้ใครก็ต้องเก็บนะ ถูกไหมแต่อย่างว่าถ้าเป็นของนี้ใครก็ต้องเก็บนะเพราะนี่มันคือพระเครื่องในตำนาน
ใช่
ที่อยู่กับคนใหญ่คนโตคนรวยกันไปหมดแล้วอะ
มา 30,000 แล้วนะครับ ที่พี่มานะ
นี่มันคือวัตถุโบราณนะ นี่ครับรายการนี้พระชัยอยุธยาใครจะได้ครอบครอง
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับ 31,500 บาท บัญชีใหม่บัญชีใหม่นะครับพี่
โอ้โหครับ บัญชีใหม่กสิกรนะครับผู้ชงเปลี่ยนน้อย
ผู้ชมเปลี่ยนน้อย
นะครับ นี่บัญชีกสิกรไทย
พี่มานะได้องค์แรกไปครับ
ผมบอกเลยครับว่าพระเหล่านี้อยู่กับ เขาเรียกว่าเศรษฐีเมืองไทยเจ้าสัวเจ้าใหญ่ในโตหมดแล้ว พระชัยเนื้อเงินเป็นรองแค่ทองคำแล้วคุณดูดิครับ ในความเป็นพระยุคโบราณคุณเห็นศิลปะไหม ถ้านึกอะไรไม่ออกนะเนื้อเดียวกับพดด้วงอ่ะ
ใช่พี่เงินผลด้วง
สมเด็จให้ถูกๆไม่ได้แล้ว แบบนี้เขาเรียกว่าหยิบมาปุ๊บแท้เลย
โอ้โห
เห็นเนื้อนี้ปั๊บจบเลย นี่คือเนื้อสมเด็จโตถึงยุค ผมต้องเอาสัก300,000ด้วย บัญชีเก่าไม่ได้ครับพี่บัญชา แต่โอนมาแล้วก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าโอนต้องโอนบัญชีใหม่ครับ บัญชีที่ปักหมุดครับผู้ชงเปลี่ยนน้อยบัญชีกสิกรครับ ต้องบอกว่านี่คือ ถ้าจะให้เรียกก็ยังติดปากเรียกกันอยู่กับว่าวัดเกตชโย
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นผู้ชงเปลี่ยนน้อยครับ ไม่เป็นไรครับพี่บัญชาลองคุยกับแอดมินดูนะครับ คือต้องบอกว่าองค์เนี้ยถ้าเนื้อองค์เนี้ยไปอยู่ในสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ องค์ละ20 ล้านก็คือเนื้อเดียวกัน
ใช่ ครับแอดมินเพจรับแล้ว
ครับ
องค์นี้แหละสนุกแน่ <coughs> องค์นี้ที่รอคอยพี่กัปตันสู้
ผมจะต้องกราบเรียนแบบนี้เลยครับว่า องค์นี้เนื้อนี้ถ้าไปอยู่ในพิมพ์ใหญ่ ที่ เขาบอกองค์ละ20 ล้านอ่ะก็คือแท้เหมือนกัน นี่เขาเรียกว่าเนื้อที่เข้าใจง่าย เนื้อที่จ่ายตังกันแพง เนื้อที่เข้าใจง่ายเนื้อที่จ่ายตังกันแพง มันก็จะบ้าบอเกินไปถ้า พระสมเด็จโตจะถูกกว่าระฆัง100 ปีหรือถูกกว่าบางขุนพรหม09
ใช่
จริง ถ้าใครอยาก ได้แขวนพระสมเด็จโตแบบไม่ต้องชินบัญชรให้จบทุกวัน เนี่ยวันละ10 จบ มานั่งดูที่เพจผมนี่ แล้วถ้าคุณได้ไปคุณท่องบทเต็มไม่ได้ท่องบทย่อเหมือนผมเป็นคนที่ท่องชินบัญชรบทย่อมา10 ปีแล้วนะ ชินบัญชรปริตังมังลคตุสัพพทาเนี่ย
ลงสนามเลยครับ
นะอันนี้คือเอกลักษณ์6ล่อง นะอกล่องนะครับ
กดโอเคมา
1 2 3 4 5 6 7 7ชั้น นะครับถ้าเกิดว่า นี่เป็น พิมพ์ใหญ่10 ล้าน
10 ล้านเลยพี่
ไว้ข้างหลัง
โอ้โหนี่แหละชอบเลยจัด
ต้องถ่ายรูปไว้ดูกันอย่าง จริงจัง องค์นี้ ปากการออะไรล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง พระสมเด็จเปียดุยาจริงๆถ้าคุณเคยเห็นเนื้อแท้ๆแล้วเนี่ย เข้าใจง่ายมากเข้าใจง่ายจริงๆแล้วเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อเข้าใจง่ายที่สุดครับพี่อริยะ สำหรับผมขอเรียกพระสมเด็จโตเนื้อนี้ว่าเนื้อที่เข้าใจง่าย อย่างที่พี่อริยะบอกอะครับ องค์นี้คุณเชื่อไหมให้หน้าสึกเลือนๆเหลือแต่เป็นก้อนเนี่ย แล้วเอาไปซอฟพิมพ์ใหม่ยังขายได้หลายแสนครับ
มา 71,200 แล้วนะครับ
นี่คือถ้าใครอยากจะได้แขวนพระสมเด็จโต คุณได้แขวนพระสมเด็จโตถึงยุคเลยราคาที่ใส่อยู่อะภาษาเซียนเล็กจักกะจี้คุณยังซื้อ100 ปียังซื้อ09ไม่ได้เลย
มา 80,000แล้วนะครับ
ทำไมเขายอมเอาตังค์เป็นหลายๆสิบล้านไปซื้อพระสมเด็จโตแขวนเพราะถ้าได้แขวนแล้วชีวิตดีขึ้น ได้เป็นใหญ่เป็นโต นะฮะทำธุรกิจ ก็ได้ธุรกิจที่ใหญ่โต ประมูลงานสำคัญสำคัญ นะฮะก็มีพลังวิเศษช่วยได้งานหลัก10 ล้าน100 ล้านนั่นแหละครับเขาจึงเอาเงินนะครับเป็นล้านล้านกล้าเช่าพระสมเด็จโอ้โหถ้าสมเด็จ 90,000 พี่อริยะ เนื้อนี่คือเข้าใจง่ายสุดๆชนิดที่เรียกว่าถ้าคุณจะซื้อสมเด็จอรหังสังฆราชสุขอาจารย์สมเด็จโตก็ต้องถึงซื้อเนื้อเนี่ย นี่คือเนื้อเดียวกันศักดิ์สิทธิ์เท่ากัน
พี่มานะมา 95,000 พี่ชัดผล 94,000 ไม่ทันนะครับตอนนี้อยู่ที่พี่มานะ 95,000 บาท อยู่ที่พี่ชัดผลนะครับ 96,000 บาท
ต้องบอกว่านี่ไม่หักไม่ซ่อม เอาไปแขวนให้สึกลื่นๆถูกไหม
ใช่
ยังขายได้ 2-3 แสนเนื้อดูง่ายนะครับ
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับ 96,000 บาทถ้วนนะครับพี่มานะ 97,000 ไม่ทันพี่ธีระ 99,900 ไม่ทันนะครับ
เสียดายตังกันทำไมครับ เอาจริงไหมผมถามจริงนะ เนี่ย องค์เนี้ย ต้องบอกว่าเป็นองค์ที่ เป็นเนื้อที่แบบเข้าใจง่าย คือถ้าเล่นตามเนื้อเนี่ยหลักล้าน
ใช่
พี่ฉัตรพล ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าพี่ฉัตรพลมีความสุขกับ รายการสันขวาน พี่ฉัตรพลลูกค้าใหม่ใช่ไหมครับ
พี่จะผลลูกค้าใหม่ไหมครับ
ใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับ แอด
ลูกค้าเก่า
นี่
ครับ
แต่บัญชีใหม่นะครับบัญชีผู้ชม
บัญชีผู้ชมนะพี่นะ
ให้พี่กด โอเคโอเคโอเคให้ผมหน่อย อ่ะนี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะจริงรายการเนี้ย ผมเขียนไว้200,000